สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกขั้นตอนการสมัครหรือยื่นกู้สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน mymo ง่ายๆด้วยตัวเอง ดูรายละเอียดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเรา วิธีสมัครนะคะ สามารถสมัครได้ สาม ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง ตรงรายการแจ้งเตือนหน้าแอปพลิเคชัน mymo โปรดยืนยันรับสิทธิ์สมัครสินเชื่อ เมื่อกดเข้าไปแล้วเขาจะให้อ่านรายละเอียดสินเชื่อแล้วกดสมัคร ช่องทางที่ สอง กดที่เมนูสินเชื่อ เลือกสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส แล้วอ่านรายละเอียดสินเชื่อหลังจากนั้นกดสมัคร ช่องทางที่ สาม นะคะ จะมีแบนเนอร์ที่เป็นรูปนะคะ สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส กดเข้าสู่เมนู อ่านรายละเอียดสินเชื่อหลังจากนั้นกดสมัคร อ่านรายละเอียดสินเชื่อ เลื่อนด้านซ้ายและด้านขวานะคะ หลังจากนั้นกดสมัคร ระบบจะขึ้นให้กรอกเลขหลังบัตรประชาชน เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลหลังจากนั้นกดถัดไป กดยืนยันข้อมูลถูกต้องเพื่อยืนยันการทำรายการ กดเลือกวงเงินสินเชื่อที่ต้องการแล้วกดถัดไป เขาจะขึ้นให้ตรวจสอบรายละเอียดนะคะ เช่น วงเงินกู้เงินงวดที่ต้องผ่อนชำระ แล้วกดถัดไป เขาจะให้อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขการใช้บริการผลิตภัณฑ์ หลังจากนั้นติ๊กถูกหน้าข้อความว่าข้าพเจ้ายอมรับในเงื่อนไข แล้วกดยอมรับ หน้าจอจะขึ้นให้อ่านรายละเอียด ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล หลังจากนั้นกดยินยอม กดยืนยัน กดถัดไปเพื่อขอรับ โอ ที พี ระบบจะส่งเลข โอ ที พี มาทางข้อความนะคะ เอาเลขมาใส่ ห้า ตัว หลังจากนั้นกดถัดไป หน้าจอจะแสดงใบบันทึกรายการนะคะ สามารถบันทึกไฟล์ได้นะคะ ถ้าใครไม่บันทึกก็กดถัดไปได้เลย เมื่อหน้าจอขึ้นว่าอยู่ในระหว่างพิจารณา ถือว่าเป็นการสมัครสินเชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเสร็จสิ้นได้เลย ขั้นตอนนี้จะรอผลพิจารณาภายใน สาม วันเรามีตัวอย่างนะคะ กรณีผ่านการอนุมัติสินเชื่อ จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งและข้อความทางแอปพลิเคชัน mymo นะคะว่าคุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส คลิกเข้า mymo เพื่อดูรายละเอียดและกดทำสัญญาที่เมนูสินเชื่อในหน้าแรก ต้องเข้าไปทำสัญญาภายใน เจ็ด วันนะคะ หลังจากที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส กรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อ จะเป็นรายละเอียดว่าลูกค้าไม่ให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลเครดิต คุณไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ หากมีข้อสงสัยให้โทร หนึ่งหนึ่งสี่สาม กรณีนี้สามารถกดสมัครสินเชื่อใหม่ได้อีกครั้งนะคะ และต้องกดยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลด้วยนะคะ กรณีที่ธนาคารอยู่ระหว่างพิจารณาสินเชื่อ เขาก็จะแจ้งเตือนนะคะ ว่าอยู่ระหว่างพิจารณาสินเชื่อ ต่อไปนะคะ ไม่ผ่านเนื่องจากว่าคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ ข้อความจะแจ้งเตือนว่าคุณไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เนื่องจากคุณสมบัติไม่เป็นไปตามเกณฑ์ หากมีข้อสงสัยให้โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า กรณีไม่ตรงตามเกณฑ์นะคะ แต่ธนาคารเขาจะพิจารณาเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพออน mymo ให้ เขาจะมีข้อความว่าคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส ธนาคารจะพิจารณาสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข แล้วเขาจะแจ้งผลมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ยื่นกู้แล้วได้ผลผ่านไม่ผ่านยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยหรือติดขัดขั้นตอนไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ในคลิปต่อไปเราจะมาแนะนำขั้นตอนการทำสัญญาสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน mymo นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเรา